สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันอยู่ร้านข้าวคือเก่าพี่น้องจ้า เจอกันตากข้าวคือเก่าจ้า มาตากข้าวซอยนะจ้า ตากข้าวพี่น้องตากข้าว ได้ข้าวหลายโพด เอาหน้าปกมันนำเด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องจ้า โอ้ย เมื่อยหลาย ได้ข้าวหลายก็เมื่อยพี่น้องจ้า ได้ข้าวน้อยก็บ่เมื่อย ตากข้าวตากข้าวค่ะ ตากข้าว สามแดดมื้อนี้พี่น้องจ้า วันเสาร์อาทิตย์มาเด้อจ้า ผู้ใดสิกิน
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ผู้ใดสิกินต้มเป็ด <laughs> ผู้ใดสิกินต้มเป็ดเซิร์นวันอาทิตย์เด้อค่ะ วันเสาร์วันอาทิตย์คน คนสองมื้อพุ่นละมื้อเดียวมัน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 เมื่อยโพด คนสองวันเสาร์อาทิตย์ คนมื้อเดียวมันเมื่อยโพด มันมีแต่ผู้หญิง คนเสาร์อาทิตย์มันยังได้น้องพลอยกอกข้าวซอยนำ ฮ้อน มันก็เริ่มแห้งแล้วพี่น้องจ๋า เริ่มแห้งแล้ว สามแดดหนึ่ง เพื่อสะแล้วก็เครื่องมือล่ะ เพื่อสะแล้วก็เครื่องมือตากอีกอย่างน้อยผัดแดดหมได้บัดเนี่ย มันบ่ได้ตากเต็มร้อย ตากแป๊บเดียวเอง สองสามชั่วโมง แดดหมแล้วก็ยามแมลงมาก็เก็บกองอีกได้บัดนี้ ย่านเจออันมรสุม โมเมนต์มรสุมดอกเป็ดนำพี่น้องจ๋าเป็ดมันมากินข้าว เป็ดคุณตามากินข้าว ยามมาแรงก็เพื่อสิแล้วหกโมง กองข้าว ตอมข้าวไว้ เมื่อยหลาย แดดกะคักอยู่ดอกว่าตากบ่บ่อยากถามหาฝน แดดอะดีแล้วตากข้าวอีกจัก สี่ห้าแดดข้าวมันหลายพี่น้องจ๋ามันต้องตากหลายแดด ข้าวมันหนา เดี๋ยวมันสิไปเนาอยู่เหลาตากบ่แห้ง มันไปไปดำอยู่ยุงข้าว ตากให้มันแห้งจับดีซะก่อน ข้าวสี่ห้าอุ้มตากหมดเลย ขายสามอุ้มพี่น้องจ๋า ตากห้าอุ้ม
เปิดน้ำมาได้มองหัวอยู่แถวนี้เขาเปียกเด้
เอา มีหัวอยู่บ่ เอาต้องถามตาแล้วเนาะอ๋อมันมันสิเอาท่านอยู่บ่
เป็นหยังเขาอยาก
ขอเก็บบรรยากาศไว้น้อยหนึ่งพี่น้องจ้าเจอกันคลิปหน้า ตากข้าวอีกยาวไกลพี่น้องจ๋า ตากข้าวอีกยาวไกลรอลุ้นรอลุ้นจะได้กี่กระสอบ สี่อุ้มห้าอุ้มพี่น้องจ๋าข้าวเจ้าอุ้มหนึ่งข้าวเจ้าอยู่ทางเทิงบ้านคุณยายผู้ ข้างล่างนี้มีแต่ข้าวเหนียวจ้าสี่อุ้ม อุ้มละบ่เกินสามสิบกระสอบพี่น้องจ๋า ถ้ายัดเต็มเต็มเนี่ยก็สาวกว่า ถ้ายัดบ่เต็มก็สามสิบพูนละ ร้อยกว่ากระสอบพี่น้องเกือบสองร้อยพูนละ หายัดบ่หลายดอกมันมีผู้หญิงซอยนำพี่น้องจ้า ตาเราก็ซอยแบกนำบ่ได้เราปวดหลัง เอาไปทีละน้อยๆได้หลายกระสอบอยู่ดอก <laughs> มีแต่ผู้หญิง เพราะว่าเอาไปเทบ่ได้เอาใส่กระสอบพี่น้องจ้า เอาไปเท เฮากอกมัดแล้วก็เอาเมื่อเทใส่เหลา เฮาสิยัดบ่เต็มดอก เพราะว่าอันน้าแป้งน้าหมิวน้ำอันแม่น้องพ่อย พากันยกมีแต่ผู้หญิง เสียน กอกเอาบ่เต็มปานใดดอกเอาพอดียก ซอยกัน เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ